ตอนนี้ก็ ต้องยอมรับนะครับว่ามีกระแสกดดัน ในในสวค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยสวส่วนใหญ่ก็เลยจะมีท่าทีที่ที่ไม่แสดงออกชัดเจนนะครับเดี๋ยวก็คงต้องต้องรอในวันที่สิบสามเลย มีสัญญาณบวกแน่นอนครับ ทีนี้ก็ต้องยอมรับอย่างที่เรียนนะครับว่าในหลายวันนี้เนี่ยก็ได้รับกระแสข่าวนะครับว่ามีการกดดัน นะสว ที่ที่อาจจะถูกคาดหมายว่าจะโหวตให้กับคุณพิธาเนี่ยอย่างมาก เป็นแต่ละรายนะครับ แล้วก็อาจจะซึ่งข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบแต่กระแสข่าวก็มีแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความส่งคนไปพูดคุยกดดันหรือพยายามที่จะมีมีบางกระแสข่าวก็ว่ากันถึงกับพยายามที่จะแบล็กเมลด้วยซ้ำนะครับหรือ เอ่อเสนอผลประโยชน์ให้ ต่างๆนานาซึ่งก็หวังว่าจะไม่เป็น ไม่เกิดเหตุแบบนั้นจริงๆนะครับ
อันนี้เรามีหลักฐานไหมคะเรื่องเรื่องของ
เอาไม่มีเป็นเป็นเป็นกระแสข่าวครับก็หวังว่าจะไม่เกิดแบบนั้นจริงๆสิ่งที่กังวลมากกว่าก็คงจะเป็นเรื่องการพยายามที่จะ
ค่ะ
ชูเรื่อง อะไรล่ะเอาเรื่องความจงรักภักดีอะไรมาเป็นเกณฑ์ในการจะให้โหวตหรือไม่โหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมในการที่จะทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าถือว่า เป็นการหมิ่นเหม่ที่จะเอาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเข้ามาปะทะกับผลการเลือกตั้งซึ่งซึ่งไม่ไม่ส่งผลดีต่อ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย
ต้องใช้ความกล้าหาญมากๆ
แล้วผมก็ต้องต้องต้องเคารพแล้วก็ชื่นชมว่าต้องใช้ความกล้าหาญและความอดทนมาก อย่างที่เห็นในไลน์
อืม
แชทหลุดอันนี้ที่ยืนยันแล้วว่ามีจริงอยู่ในไลน์กลุ่มสวอย่างที่คุณสรยุทธ์ได้พูดขึ้นมา แต่ว่าเขาก็ยังยืนยันว่ายังจะโหวตตามมติเสียงข้างมาก ซึ่งไม่มีชื่อพิธาอยู่ในนั้นเลยนะครับเท่าที่ผมฟัง ไม่มีชื่อพรรคก้าวไกลอยู่ในนั้นเลยนะครับ
อ่า อืม
มีแต่คำว่าประชาชน มีแต่คำว่าเสียงข้างมาก และเมื่อระบบมันเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย พอระบบไปปุ๊บเนี่ยถึงแม้ว่าวันนั้นนะครับผมเป็นนายกท่านก็ยังตรวจสอบผมได้ สื่อมวลชนก็ยังตรวจสอบผมได้ อีก สามสี่ ปีถ้าผมทำไม่ได้อย่างที่ผมพูด ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะโหวตผมออกจากตำแหน่งได้
อืม
ระบบมันเป็นอย่างนั้น แล้วก็จะมีคนที่ดีที่ท่านเห็นว่าดีกว่าขึ้นมาแทน ผมก็ต้องยอมแพ้ แล้วก็ส่งมอบสิ่งที่ผมยังทำไม่สำเร็จให้เขาอย่างดีที่สุด เพราะเราเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง
อืม
เพราะว่าเราเอาระบบมาเป็นที่ตั้ง
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ